เขาพิมพ์พี่บอลพี่บอลก็พิมพ์มาเนี่ย
สวัสดีครับ
เขาบอกว่า
เดี๋ยวว่าไปขึ้นเล่นด้วยได้ป่ะได้เลยพี่บอลยินดีต้อนรับครับผมผมชอบพี่บอลเชิญยิ้มมาก เดี๋ยวให้เขามายืนเลยเดี๋ยวเรายืนยืนยืนเองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรายืนนับหนึ่งสองสามสี่ให้เขาเลย
เอาอย่าง เออ เฮ้ยเขาบอกว่าพี่อาจจะฮาสู้พี่นายไม่ได้ จริงๆเราพูดแค่เราพี่ฮาเขาพี่นายไม่ได้ฮาอะไรมากหรอกพี่เอาเอาเอาตรง
จริงอันนี้จริงพูดจริงไม่ไม่ได้ฮาเลยไม่ได้ฮา
ไม่ ไม่ได้ฮาเลยถ้าเกิดว่าเทียบถ้าเกิดว่าเล่นคู่กับพี่โอ้โห
อันนี้ถ้าถ้าถ้ามายืนบนเวทีคู่พี่บอลนี่คือพี่นายพี่นายจบแน่นอน
ตายพี่ ก็คือยืนยืนเฉยๆเลยละยืน
เออ
ยืนเหมือนมอสวันนั้นเลยเอานี่มาแต่ว่าวันนั้นที่เขาฮาได้เพราะว่าเออแบบว่าเหมือนแบบว่า
อืม
พวกพวกเราเออช่วยช่วยเขาฮามันก็เลยเขามีกำลังใจแต่จริงๆถ้าเกิดว่าถามจริงๆพี่บอลฮาก็เยอะ ผมว่าตลกเทวดาผมให้พี่เป็นศาสดาแห่งวงการตลกแล้วกัน
อืม ย่าจ๋า เดี๋ยวมา
แค่มาแค่นี้แค่พี่ก็ฮาแล้ว
มามามาวันไหนบอกเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้รอให้ดำรงเล่นย่าจ๋าเลย
เออ
มาวันไหนบอกเลยฮะ
ขอบคุณมากพี่บอลมาได้เลยนะพี่วันไหน
มาได้เลยครับขอบคุณมากครับผม
ครับ เยอะไปเติ้ล ขอบคุณมากครับชอบนะพี่เพราะผมดูพี่ตลอดเลย นี่ อี พี ล่าสุดนี่พี่อะไรนะพี่เฟยกับ กับพี่นี่มาพี่เฟยกับใครนะ อี พี ล่าสุดเนี่ยผมดูไป ฮามากเลยพี่ ให้นุ่นตีแรงเลยสบายมากโอเคเอ้ยทุกคน
ถามถามพี่บอลพี่บอลพอพี่บอลว่าพี่บอลพี่บอลขอรู้จักชื่อ
พี่พี่บอลรู้จักไหมคนนี้ใคร เนี่ยพี่บอลรู้จักไหมคนนี้ใคร เนี่ยเนี่ย หัวหน้าหัวใบให้หัวหน้าหัวหน้า เขาแม่
ไม่ไม่อะ
เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะ
อืม
เออมามาแล้วมาแล้วบ้านมานี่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  เขาชื่อคนนี้เขาชื่อ พี่ลุงลุงอะไรบอลพี่ลุงอะไรพี่ลุงพี่ลุง ลุงอะไรจังหวะนี้ต้องต้องช้อนแล้วช้อนแล้ว
ก่อนละ
ตั้งเจ้าแล้ว แนทนะเอ้ย ขอบคุณครับ อุ้ยขนลุกอ่ะ ผมดีใจมากเลยอ่ะ ผมก็ผมดูพี่บ่อยมาก นี่เขารู้จริง เขารู้จริง นี่ นี่
ลุงสุริยาโอเคครับผมกรุงธนบุรีอะไรอะ
อะไร ลูกฟ้าบาลีโอ้ขอบคุณมากพี่บอล เอ้ยเธอเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่บอลเขาจะมาเล่นกับพวกเราด้วยแหละ
ใครนะ
พี่บอลเชิญยิ้ม
จริงเหรอ
เขาบอกเขาจะมาขึ้น
จริงไหน สวัสดีครับ
พี่บอลมาได้พี่
สวัสดีครับ
นั่นนั่นนั่นมาได้ครับพี่
พี่ลงพี่นาย
จริงเหรออ๋อเหรอ มาได้ครับพี่ ว่ายังไม่รู้สวัสดีครับเขาบอกสวัสดีครับน้อง สวัสดีครับน้อง ขอบคุณมากครับพี่บอล ไว้ไว้ยังไงมาเที่ยวมาวันไหนได้เลยนะพี่ ยินดีต้อนรับยี่สิบสี่ชั่วโมง
ให้
ขอบคุณมากนะครับ ผมชอบพี่มาก
ไม่ต้องไปแลกตามร้านค้า
ผม ไม่รู้พี่เชื่อเปล่าผมเคยลางานไปดูพี่ด้วย ทีหนึ่ง ตอนนั้นพี่มาเล่นริมน้ำบ้านโป่งอ่ะแล้ววันนั้นผมมีงานด้วย ผมคืนงานลิเกเลยผมจะไปดูพี่
ผมก็ไม่รู้ดูกันเอา
ขอบคุณมากนะครับ
มาลำถวาย
เฮ้ยดีใจอ่ะ
พระเดชพระคุณหลวงปู่ ข้างหน้า เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรา ก็จัดการแสดง